The Mind Flayer หรืออสูรกายเงา มันมีลักษณะรูปร่างที่ใหญ่อภิมหึมา คล้ายควันดำยักษ์ในโลกกลับด้าน รูปร่างของมันมีลักษณะคล้ายกับแมงมุมยักษ์ จุดเด่นหลักๆของ The Mind Flayer คือมันสามารถควบคุมจิตใจ และมันสามารถเชื่อมจิตกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกกลับด้าน อย่างเช่น เดโมกอร์กอน และเดโมด็อก วายร้ายอภิมหึมาตัวนี้ มันเคยครอบงำวิลไบเออร์สในซีซั่นที่สอง โดยมันจะทำหน้าที่คล้ายกับไวรัสชนิดหนึ่งที่เข้าสู่ร่างกายมนุษย์ และหลังจากนั้นมันก็จะทำให้มนุษย์ที่มันสิงสู่ได้กลายเป็นพาหะ จนทำให้ในซีซั่นที่สองวิลไบเออร์สได้กลายเป็นสายลับให้กับ The Mind Flayer แต่ในช่วงท้ายของซีซั่นที่สอง สามารถขับไล่ The Mind Flayer ออกไปจากร่างของน้องวิล โดย Eleven ได้ทำการปิดประตูที่เชื่อมระหว่างโลกกลับด้านและโลกปกติ จึงทำให้ร่างกายหลักของอสูรกายเงาหรือ The Mind Flayer ถูกปิดผนึกเอาไว้ในโลกกลับด้าน แต่เศษซากที่เหลือของมันยังติดอยู่ในโลกของมนุษย์ ดังนั้นในซีซั่นที่สามมันจึงหาร่าง host ใหม่ เพื่อที่จะเข้าสิงและครอบงำจิตใจ มันจึงได้เข้าสิงบิลลี่ฮาโกฟพี่ชายต่างแม่ของแมสแม็ก ถึงแม้ว่าอสูรกายเงา The Mind Flayer มันจะมีรูปร่างที่ใหญ่อภิมหึมาก็จริง แต่มันก็เป็นเพียงเครื่องมือที่เวสนาหรือเฮนรี่ได้ใช้พลังจิตของเขาสร้างมันขึ้นมาอีกที